และคุณผู้ชมดูวินาทีนี้นะฮะนี่มันยกยกปืนมันแล้วไล่ยิงนี่
เฮ้ย นี่มันยิงกลางถนนเลยเนี่ย
ตกข้างทางไปแล้วซ้ำนะกี่นัดฮะ
สิบหกรูสิบสี่นัดเห็นเขาบอก
สิบหกรูสิบสี่นัดมันมีความโกรธแค้นหรือมันอะไรยังไงกันทำไมมันถึงนำมาถึงการฆ่ากันตายขนาดนี้เอาเชิญครับ
ก็คือเริ่มแรกนะคะสุทัศน์เนี่ยน้องชายเคยชอบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเดียวกับอาร์มเมื่อสมัยสิบปีที่แล้วนะคะกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม
ค่ะด้วยเรื่องเหตุแค่นี้เอง
พอตกลงไปข้างทางมันเดินลงไปแล้วยิงซ้ำ
ครับ
แล้วจะไปขอประกันตัวเพราะไปมอบตัวเนี่ยเหรอโอ้ตายแล้วมีพี่สาวเป็นตำรวจด้วยนะ พี่สาวเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโทเหรอ
เขาไม่ได้มอบเขาหนีไปอยู่หกเจ็ดวัน
เขาหนีใช่ไหม
ใช่หนีค่ะ
นี่
หนีค่ะ
ตำรวจ
หนีหกเจ็ดวันนะ
ช่วงเวลาที่เขาหนีวันที่สองเขาขอมอบตัวแต่ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องมีการให้ประกันตัวห้ามตรวจอาวุธปืน
ห้ามตรวจอาวุธปืน
ใช่แบบมันจะเป็นแบบว่าคนคนชั่วแบบ วี ไอ พี